สบายดีสบายดีนะทุกคนสบายดีตอนขั้มืันนี้เราก็มาปึงความคือหน้าของลูกลูกคือเกาเนาะให้ลูกลูกเขียนนะเขียนหนังสือแต่ละเมอเม่นนกข้อไขข้อไขก็ใกล้ก้นก็ใกล้ข้าอไขเอ๊ะช่างเห็ดแล้วเนาะเบิ่งไอยงเม่นนกอันนี้ให้เอฟซีเาเบิ่งก่อนเนาะ นี่อันนี้เปนเขียนตัวเก้าเนาะแม่นูกยักื์มืดนๆได้ทุกคนนี่อันนี้ขอควายอันนี้แม่นเล็กบวก <c oughs> ต่อมาก็ <c oughs> <ๆ>ใกล้ๆลูกกระเขียนทางนี้ก้อนลูกลูกกระเขียนฝักนี้ <c oughs> นี่ลูกเขียนตัวนี้สุดแล้วลูกกระเขียนตัวนี้โตอ่าต้าน้อยตั้งใจเขียนไว้เดี๋ยวมีของขวัญฮะ อ้าวโดยเดี๋ยวผู้ได้เขียนได้ไล่ผู้นั้นได้ควันเด้อไม่นกมีขนมฮะเด้อมาบุงน้องจอมฮะซะแล้วลูกบังบงังนี่นกองกระโปรงอ่ะ ม pues er. ี๊งโลนี่เขยนลูกเขยนก็ใกล้เดือลูกเด้อนี่แบบนี้นกเอาหาเบิ้งฮัทนี่เบิ้งอยู่กระดานเอาเลยบ่ยังบ่แล้วยังไล่ไล่เลย เนี่ยมันมันทับเนี่ยลูกบางวันมไม่นกเป็ดฮะนี่ลูกลูกเขียนลืมกอไก่ข้อไใ่ข้ขกวายอ่ะอ้าวตั้งใจลืม,มจ,จากน้อยบุได้บุได้ขนมเดอ้อหุ่นาคันบุได้ขนมเด้ออ้าวตั้งใจตั้งใจเล่ลูกหน่อยอ,อ้าวขวายขกวัยอ้าวตั้งใจลืมลูกลูกเล่นลูกตาเลยเขียนเลยลูก Khiến lấy lại Rồi khiến lấy lại được Rồi khiến lấy Khiến lấy lại được Hô lấy lại của mù Mẹ nó lấy mẹ nục quát bông nữa <cười> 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 ยายเมาเมายอกันบ่ได้หนังสือก็บ่ได้หนังสือบ่ปู่ยังทักน้องน้องเต้าบ่บ่ฮักเราลูกน้องตังฮิดซินี่แหละกไก่วด้ยอาเดี๋ยวไอ้ยงเขียนให้ FC เฮาเบิ่งเด้ออ่ะเขียนเลยลูกครับใจอ้าวคือน khớp chạy đời khăn nông Ấy lấy áo ấy hết có cây đủ Có cây rồi nhé Khiến xa nít lục Dùng Khiến xa nhé Có cây Nè khó cây bên đây nè Mẹ nữa À, khó khoai เออสร <harma> ้างเฮ็ดข้าวคุ้ยแล้วบ่บเฮ็ดข้าวคุ้ยนอนหลับคือเก้าแล้วข้าวคุ้ยงงวยปัญญาเป็นแล้วแบบนี้น่ะแม่นกงงวยนี่โดยแบบนั้นแหละงงวยดีกันเลยเออเออเขียนเลยลูกเขียนเลยเขียนดีๆนะนะเน่ยเอาแม่นกบังไอิยงกอนบิดนึงเด้อ ว้วงัวกระโคงไก่ห่นุกงัวงัโคงไก่หเบิ้งเบิ้งแม่นกจับมือเบิ้งมนกบีนี่ลุกเห็ดหัวสนินะแน่ลองลองเฮ็ดงัวงมาหนึ่ คือแล้วจะจ๊อกดูไปเนี่ยจะจ๊อกดูจะจ๊อกรูดเน่ยซ่าเสื้อดูซ่าเสื้อดูซ่าเสื้อสี้ซ่างเฮ็ดบ่ซ่าเสื้อนี้ เลยซ่แซ่สอดเสื้อน่ะซ่เจ้าใหญ่เลยอ้าวเคียนบันนี้นะแมน่นกอ้าวลองเบิง้งเป็นโบแมแื่อก้าวแเอัอน,นี่โอ้โอ้ตั้งเหนหัวด,ดีๆลูก <c oughs> โตจากเียนเม,ตตอ,มนอ,อ่โนะตเมนบรกเียโมเมนมนอย่างนี้นะมึงลืบออกกไไ่เดี๋ยวเชื่อเทีมาช่วยอาวม่นอกจับมืออาไม่ไม่นกจับมือเตออยาย น um, ิโซดเสื้อเลยแดงอดงแดงแดงแด้อดงแด้แดงาดงดงแ้งแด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 งแางแองนดงาดงแดงแดงแล้วคือแลงวเอ้างแดนี้งอองเต้าดงนนี้นะเองา น้องเต้าลืมมึงดูโอ้ยขี้คานให้บุเดียวเก็บปืนบุเดียวเก็บปืนไว้บุได้ขนมตีแบบนี้มีนกสซซางด้วยโอเสื้อสซซางเป็นแล้วนางนี่นกย่าจอดเต้าน้องเต้า Còn dùng? đang tao lưm, lưm hả mấy nốc bưng đây lúc? Lưm cỏ cây bố, tăng lưm đi đi, lúc tăng lưm đi đi Bố không có lấy kín khá nộm nhé, bố tăng trái hết nè Tăng trái hết Tăng trái lưm, tăng trái lưm À, chạp, hết cỏ cây Mấy nốc Nơi phá đứa, phá ra mấy nốc bưng nồng con ก็อยาให้ทางยาวเลยเอาก็ใก้นี่ดู <c ười> นี่ขวาย <c ười> นี่เนี่ย đâu hết nhỏ nhung mẹ nữa. rồi leo áo non tao lớm, lớm cao đời lục đời hết có cây khó khay khó khoai khứ cao đời lục đời hả bên đời mẹ nữa rồi à, đi mà bưng ai cho no. nó không bơm mì tô nó no. để non mu áo lớn có cây lục Ơi chồng nào có cây được Có cây bưng tổn ăn mà cây, Rồi á Á khiến sao Tổn nị tổn nị Có cây nị Á lòng có cây bưng, Rồi Có cây Có khay, Rồi Có khay bông bộ Bông bì hạng lục ได้ซ่บนีกันถือว่าโอเคแล้วเนาะทุกคนขอไข่เป็นเล็กทองขอควายโว้ยบอมแม่นลูกบอมแม่นเอาลึบลึบเอาลึบน้องจอมยังฮ็ตขอควายบุเป็นเลยนะนี่ลูกลูกเบิ้งตัวนั้น นี่ข้อควยเมนกข้อควยได้แล้วเมนกเปืือนเลยเขียนเลยลูกเนี่ยเดี๋ยวดูขั้นเอาคิดกัะเพื่อนลูกก็จะคิดม่วมือกองกันได้ทุกคนเมนกเลยข้อควยข้อควยต้องเอาหัวเข้านายลูกโอ้ยบสัาเขียนบังไซมาเมนูขั้นต่อไน ค้อไขยลูกตรงเห็นแนวนี้นี่ลูกเห็นหัวแนวนี้เด้อนี่เป็นค้อไขยอ้าวลองเบิง้งลองเบิง้งน้ำต่อตาลองเบิ้งทุกทำมุดแล้ว <c oughs> ขอว้อ่เมนกต่อตาเมนุกเบิ้งนู่กต่อตา ได้กอ้อยนอนหับเยอะอ้าค่อ้อยมากค้อยนอนหลับเมนุยังเชื่อโมเมนเบิ้งเบิ้งเฮ็ดเฮ็ดหัวไม่ลูกคิดอาอมลอมเลยโมเมนคิดสางค้ะฟางข้คิดมานี่โอมานีน้องเต้าวาวกอเชื่อ เด็ยเป๊กก็แ่เป็นยังนขนเขาต้านนี่ลูกเอาล่ปะเหยียดเลยติตบแมวโบแมนลูกแมวโดดเส็ดเี้ เมียวดุ๊ดลงโต๊ะล้อเล่นเอาเอาตั้งเขียนตั้งเขียนขันขันูเราหัวนี่บวดได้หนังสือบวดได้กินขนมก็ลุกเอ้ยไี่เลยช่อช้างเอาคอควายให้เป็นก้อนคอควายให้เป็นก้อนคอควายแม่นกต่อตาเดียวโดยเดี๋ยวจากน้อยแม่นกไปกวาดเพิ่งเดี๋ยวลูกเด้อต่อตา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 เจ้า <laughs> à tặng cho khen đi hết khó khoai rồi chợ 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 đúng chợ chợ ngon ngô chợ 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 nị chợ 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 bưng được? chợ chợ Nè, kênh chợ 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 ตับเชื่อ,อคิดว่าก่อนแล้วก็เอาคืนนน่ได้แล้วโชเชื่อโชช่างมุมี่เอาเอ้ยจอมตั้งใจเขี่ยนของลูกลูกยังขอควยยังบดได้ลูกลูกเขี่ยนให้มันเป็นซ,ซื่อคือของแม่นกแม่แม่นก เลยสอดเสือ้อลิมแล้วลึเป่าคอยมนะังคอยค่อยลงนะเบิ้งไม่น็กจับมือเห็ดหัวไม่นกเห็ดหัวออม้อไม่นอม็นอนแล้วคิดขึ้นคิดมานี่แล้วก็คิดมาคงมาเออไม่นกม็นกแลแล้ <c oughs> กวกองไปยังมืดเด้อทุกคน tăng cho khi lúc đó Mê lô Á, hết mai đâu mấy nó bọn hên đi Nói biết là đi hết bếp năn lệ Á, lòng hết hả mê nó bưng mai đâu Đã xa Hết bếp có Ờ, bên lèo nè Xô, hát cái xưa Bỏ Mình tao sợ xưa à Lúc Lúc khó khỏi là cái ngô lúc này Mẹ nốc nốt thắt lẹo Điều lúc Khiến khiến À nè, em amakuat quát, bơm Để đơm mẹ nốt bị quát bơm cơn đơ À ơi, chồng khiến ngon ngô đơ lúc đơ Mẹ งัวนี่แม,ม,ม,ม่นกคุยาเบาแม่นกควดนบังกันแนวคันใดเราจังเอาฮะนี่เล่ลูกผ้ด้วยไอ้ไอ้ยงกับเป็นแล้วนอนลูกเนาะนี่ก็ใกล้ข้อไข้ข้ควายงองัวจะจอกสอดเสื้อสอเสืส้สสไอไยงนี่น่ะ สร้างยยยุ่งดดเด็กตตตาทอถุงได้ฮอททอถุงแล้วนางกระเต้าอ,อันนี้เหียนลืมนอนย,ยังบ่ได้เขียนลูกเขีนยนทอดถุงโดยโดยอายุงเป็นฮอดทอดถุงแล้วอนนอส่วนน้องเต้าเนาะน้องเต้านี่สาวนกยังให้ลืมอยู่เพราะว่า แล้วอะครับเขียนปืนแบบนี้น้องเต้ายัางบบเป็นนะยังบบเป็นเธอเนาะยัยงโบเป็นเธอมีแต่น้องคิดมายุม่มาเนี่ยสนุกเลยวะห้าลืมตัวนี้ห้าคล้องมือเนาะคล้องมือตัวน,นี้นี่แล้วก็สนุกจังห้งน้องเต้ามาเขียนปืนเนาะอ้าวของไอจอมอันนี้เลยกก็ใกล้ขอใคร ขอคขอควย<อ>นี่ข้อควยของน้องจจม <c oughs> นี่มันเป็นมันเป็นช่องตูนี้เนาะข้อควยงงวกระเจิดอยู่ทึงงงงว่แล้วก็จอจก <c oughs> ออเันนี้มันเออฮอจจอจกน้องจจมฮอแต่จอจกเนาะม <c oughs> ือมือเชนตัวตามดเลย <c oughs> อ้า นั่งเรียนแถวกันไม่นกใหญ่ขนมฮะเก็บปุ่มฮกปุมเหลาก่อนเก็บปุ่มฮกปุ่มเหลาก่อนไม่นกอันนี้บิ๊กลูเลยมาเก็บแล้วก็เอามาส่งไม่นกไว้อันนี้มันเป็นปื่มให้เฮียนเขียนอยู่เหือนเนาะส่วนปื่มฮะไปเขียนยุงเหียนสนุกจ้ะหาตังฮากเอาอายองอย่ำมาหาหนองเต้าเด้ Nào, mấy ở lòng văn hả con kênh đi Ai dung Đôi Vá xa đi đi để bà, nâng ngầm ngầm để bà Dạ, hít phô này nè Phát chay đơ Đôi Khá lục Khá nông ôn núp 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 mmmm chép bỏ oh, bố ơ chép bỏ <laughs> <laughs> bố bỏ chép bỏ oh, chép bỏ chép sung <laughs> oh, oh, chép bỏ chép bỏ chép bỏ sung bỏ chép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  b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  เอาเลยมาเข้ามาปิดคลิปวันนี้นะนั่นนงนี่เลยนี่นั่นงบนแจงเลยเชบลุกอะยงน,งนั่งนี่เอ้ยเชบเชบเป็นเป็นเสดายลูกเขียวเป็นเสดายเป็นนุ่มบ่นุมน่มๆเนึบเนืบ นุ่มๆนุบๆนุ่มๆนุบๆนุ่มๆนุบอร่อยอร่อยอร่อยมากว่าดูอร่อยมากอร่อยมาเป็นบะเชฟอย่าความความเล่าความเล่าคอมเมนต์เชฟภาษาไทยเมนอร่อย เอาโอเคนะทุกคนเดี๋ยวมาวันนี้นสาวนกจะสาวนกเละลูกๆก็จะขออนุญาตปิดคลิปไปกันเพียงเท่านี้เนาะแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสะพดาคลิปนี้เพราะเขาซี่ไม่ลูกขอกล่าวคำว่า <Bye. S 1> สบายดี <Bye. S 1> <laughs> เกมโปเฮ็ดดูเกมโปน่ะ อมยิ้ดินี่อายงเด้มีบอกว่าเขียวหมดแล้วโอเคเนาะเดี๋ยวสานกดูคลิปกันทำนี้กันเนาะทุกคนเนาะ